หนึ่งสิ่งครับที่ผมไม่อยากจะทำสักเท่าไหร่เลยก็คือการดูภาพยนตร์ซ้ำนั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนั้นเนี่ยมันจะดีเยี่ยม ตอนที่เราดูรู้สึก enjoy กับมันมากขนาดไหน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ดูแค่รอบเดียวเท่านั้นแหละครับ จบแล้วจบเลยไม่มีซ้ำไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีใครเป็นแบบผมหรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเลย หนังที่เป็นข้อยกเว้นนั่นแหละ หนังที่ทำให้เรารู้สึกอยากกลับไปดูซ้ำหลายๆรอบทั้งๆที่มันก็เป็นหนังที่ดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างไปจากหนังดีๆเรื่องอื่นสักเท่าไหร่ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แล้วก็เรื่องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ A Star is Born นั่นเองครับ หนึ่งในภาพยนตร์รักที่ผมชอบแล้วก็น้ำตาไหลกับมันมากที่สุดอีกหนึ่งเรื่อง เพิ่งจะเข้า Netflix ไปเมื่อไม่นานมานี้เอง น่าจะประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้นเองครับ แล้วก็ในระยะเวลาที่ตัวหนังสตรีมมิ่งมาเนี่ย ผมก็น่าจะดูซ้ำไปเกิน 5 รอบแล้วแหละครับ แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงติดใจอะไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้นักหนาสำหรับใครที่ไม่ได้รู้จัก A Star is Born เนี่ย เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าครับที่มีมาตั้งแต่ปี 1937 แล้ว ถูกดัดแปลงมาแล้วหลายเวอร์ชั่น เนื้อเรื่องแต่ละฉบับก็จะแตกต่างกันไป และในปี 2018 ที่ผ่านมาก็นับว่าเป็นครั้งที่ 4 แล้วล่ะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ได้ถูกดัดแปลงและกลับเข้ามาฉายอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เนี่ยได้รับการกำกับโดยดาราหนุ่มเจ้าบทบาทอย่างแบลลี่คูเปอร์ครับ ทั้งงานเบื้องหน้าแล้วก็งานเบื้องหลังเลย คราวนี้เนี่ยทั้งกำกับเองแล้วก็แสดงนำเองด้วย แบบเต็มตัวเลยแหละครับ ประกบคู่กับเจ้าแม่วงการเพลงตัวจริงอย่าง Lady Gaga ครับ A Star is Born ว่าด้วยเรื่องราวของแจ็ค ร็อกสตาร์ผู้โด่งดังแต่กลับรู้สึกเหนื่อยในการใช้ชีวิตเส้นทางสายดนตรีนี้เต็มทน อีกทั้งยังมีปัญหาหนักใจที่ยากจะแก้ไข ตัวเขาก็เลยมักจะเมาหัวละน้ำอยู่ตามผับตามบาร์ที่ไหนสักแห่งตลอดเวลา นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมแจ็คถึงมีโอกาสได้เจอกับแอลลี่ สาวนักร้องประจำร้าน ที่ดูผิวเผินแล้วอาจจะดูธรรมดาธรรมดา แต่เมื่อจับไมค์แล้วทุกอย่างได้เปลี่ยนไป ราวกับโลกทั้งใบนั้นหยุดหมุน เสียงของหญิงสาวที่มากด้วยเสน่ห์ทำเอาแจ็คนั้นหลงไหลจนถอนตัวไม่ขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของทั้งคู่ สองคนนี้ได้รู้จักและคบหากันหลังจากนั้นไม่นาน ไม่ต้องพูดอะไรให้เยอะ พวกเขามีเคมีบางอย่างที่เข้ากันได้ดี และในงานแสดงงานหนึ่งนั้น แจ็คก็ได้พาเธอขึ้นมาบนเวทีนี้ด้วย ไมค์ได้ถูกยื่นไปตรงหน้าของเธอ และทันใดนั้นเองที่โลกทั้งใบก็ได้หยุดหมุนอีกครั้งหนึ่ง ดาวดวงใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ดาวดวงนี้ที่อาจจะมีแสงเจิดจรัสมากกว่าที่เคยมีมา หนังโรแมนติกภาพสวยเพลงประกอบดี ถ้าถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างไม่ครบถ้วนเนี่ยก็คงจะน่าเสียดายใช่ไหมล่ะครับ ผมก็เลยอยากจะขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับ Viewsonic M1 Plus G2 ครับ โปรเจคเตอร์พกพาขนาดเล็กที่จะช่วยให้คุณสามารถพกพาความบันเทิงไปได้ทุกที่ ด้วยเครื่องฉายที่รองรับขนาดจอสูงสุดถึง 100 นิ้ว แถมยังมาพร้อมกับภาพความละเอียดสูงที่สามารถใช้ในการดูภาพยนตร์ได้อย่างแน่นอนครับ ชาร์จแบตครั้งเดียวเนี่ยดูหนังจบได้เรื่องหนึ่งแบบสบายๆ จากการที่ผมได้ลองใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้ว ต้องบอกว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยทำได้ดีเกินคาดครับ น้ำหนักเบาพกพาสะดวก ขอแค่อยู่ในที่มืดและหาที่เรียบๆสีขาวๆ จะเป็นผ้าหรือว่ากำแพงก็ได้เพื่อยิงเครื่องฉายใส่ เท่านี้ก็สามารถดูภาพยนตร์ได้จากทุกที่แล้วเลยครับ ไม่ยุ่งยากเลย และนอกจากนี้เนี่ยตัวเครื่องก็ยังมีระบบอัตโนมัติที่ช่วยปรับจอภาพให้ balance ได้เอง ไม่ต้องกลัวว่าภาพจะเบี้ยวครับ สามารถลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Netflix และในส่วนที่ผมประทับใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นระบบเสียงครับ Viewsonic M1 Plus G2 เนี่ยใช้ลำโพงของ Harman Kardon ครับติดตัวมาเลย เสียงต่างๆนั้นดังแล้วก็กระหึ่มสะใจมากๆ ชัดและมีมิติมากกว่าลำโพงตัวใหญ่ๆซะอีก จะดูหนังบู๊หรือว่าหนังรักก็เอาอยู่ครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์คุณภาพสูงเพื่อความบันเทิงทั้งภาพและเสียง แถมยังพกพาสะดวก Viewsonic M1 Plus G2 อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอยู่ก็ได้ A Star is Born ผมก็ใช้เจ้านี่ดูเนี่ยแหละครับ กลับมาที่ Star is Born นะครับ ที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นแค่น้ำจิ้มของเรื่อง A Star is Born เท่านั้น ในหนังยังมีประเด็นหลักๆอีกเยอะเลยแหละครับ โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่าง 2 ตัวละครหลัก นี่คือสิ่งที่ผมนั้นรู้สึกชอบมากที่สุด หนังจะเล่าอย่างช้าๆครับ ค่อยๆ แนะนำให้คุณได้รู้จักแจ็คและอัลลี่ไปทีละนิดทีละนิด ไม่ได้ปล่อยออกมาแบบทั้งหมดในทีเดียว และตัวหนังเนี่ยก็จะเริ่มค่อนข้างช้า และก็มีหลายช่วง ค่อยๆ ปล่อยให้ผู้ชมได้ซึมซับกับบรรยากาศ ได้เห็นพัฒนาการของตัวละครที่เติบโตขึ้น ถึงช่วงเปลี่ยนผ่าน ซึ่งในช่วงเหล่านั้นครับหนังก็จะมีคั่นงานภาพแล้วก็ฉากสวยๆ มาเป็นระยะระยะ เพื่อไม่ให้คนดูเนี่ยหลุดโฟกัสไปซะก่อน และก็แน่นอนครับสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเพลงประกอบของเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้ไม่ใช่musical แต่ตัวเอกทั้งสองเนี่ยมีอาชีพเป็นนักร้องก็เลยจะมีฉากเพลงเยอะหน่อยครับ ความเพราะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือเนื้อเพลงมันเข้ากับเรื่องราวที่กำลังจะเล่ามากๆ Maybe It's Time Always Remember Us This Way และก็ Shallow ครับ นี่คือ list เพลงที่ผมเนี่ยชอบมากๆจากเรื่องนี้ ทุกวันนี้ก็ยังฟังอยู่เลยนะครับ ผ่านมาเกือบจะ 2 ปีแล้วด้วยซ้ำเนื้อเพลงที่ซึ้งกินใจเข้ากับบรรยากาศแล้วก็ฉากในเรื่องแบบสุดๆ และอีกเพลงหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือ I Never Love Again อันนี้เนี่ยฟังทีไรก็อดน้ำตาไหลไม่ได้เหมือนกันครับ เป็นเพลงที่โหยหาและก็เศร้าได้ใกล้เคียงกับ My Heart Will Go On จาก Titanic เลยแหละครับสำหรับผม และนอกจากนี้ครับตัวบทเพลงจะไพเราะไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าขาดคนขับขานที่ดี ขอบอกเลยครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่แฟนคลับตัวยงใดๆของ Lady Gaga แม้แต่นิดเดียว เพราะว่าไม่ค่อยชอบฟังเพลงแนวนั้นสักเท่าไหร่ แต่ว่ามาเรื่องนี้เนี่ยลืมภาพจำสุดโด่งดังที่โฉบเฉี่ยวไปได้เลยครับ เธอเข้าถึงบทบาทของแอลลี่ครับ อดีตนักร้องประจำบาร์เล็กๆ ได้อย่างเป็นธรรมชาติจนแทบไม่น่าเชื่อ แบร์รี่คูเปอร์เองก็โดดเด่นไม่แพ้กัน น้ำเสียงของเขาเนี่ยชวนน่าขนลุกแบบสุดๆครับ ฟังมาซะยืดยาวครับ สุดท้ายก็ยังตอบตัวเองชัดๆไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมถึงหยิบหนังเรื่องนี้ขึ้นมาดูแล้วดูเล่า ดูหลายรอบครับ อาจจะเป็นเพราะแนวทางการเล่าของหนังละมั้งครับ ที่ทำให้ชีวิตรักของสตาร์คู่นี้เนี่ยดูติดดินแล้วก็เป็นธรรมชาติ ไม่ได้รู้สึกว่ามันไกลตัวเราเลยสักนิด ตัวผมในตอนที่ดูเนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวด้วยแหละครับราวกับว่าพวกเขาก็เหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั่วไป มีทั้งทุกข์มีทั้งสุข การเดินทางของแจ็คและอัลลี่เนี่ยถ้าให้เปรียบก็เหมือนกับเส้นขนานที่ค่อยๆเดินสวนทางกัน ได้เจอกัน ก่อนจะห่างกันไกลออกไปเรื่อยๆครับ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยก็อยากให้ทุกคนลองไปดูกันเองนะครับ อย่างที่บอกไปนี่คือหนังที่ผมร้องไห้กับมันมากที่สุดอีกหนึ่งเรื่อง ช่วงวันหยุดยาวที่กำลังจะถึงนี้ครับ ถ้าใครทริปล่มเพราะว่าโควิด แล้วก็กำลังมองหาหนังรักดราม่าดีๆสักเรื่อง ผมขอแนะนำเรื่องนี้เลยแหละครับ และถ้าเกิดว่าใครนะครับที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ดีๆ พร้อมกับลำโพงคุณภาพสูง เอามาใช้เพื่อสร้างบรรยากาศในการดูหนังให้มันดีมากยิ่งขึ้น ให้มันโรแมนติกมากยิ่งขึ้น Viewsonic รุ่น M1 Plus G2 จะช่วยยกระดับความบันเทิงให้กับคุณได้อย่างแน่นอนครับ รายละเอียดถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็ดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สุดท้ายนี้10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ ทั้ง A Star is Born ว่ามันจะดีขนาดไหน หรือว่า Viewsonic รุ่น M1 Plus G2 จะดีขนาดไหน ตัวคุณเองเท่านั้นคือคนพิสูจน์ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ